ผู้ชายคนนั้นวางเส้นผมของเขาไว้บนชุดที่เขาไม่ได้ใส่ทุกวัน เพียงเท่านี้ เขาก็ออกจากบ้านได้อย่างสบายใจ แต่เมื่อเขากลับถึงบ้านในตอนเย็น เขาก็พบว่าเส้นผมไม่อยู่ในตำแหน่งเดิมแล้ว เขารู้สึกได้ทันที มีคนบุกรุกเข้าไปในห้องของเขา ดังนั้นเขาจึงรีบหยิบเครื่องตรวจจับอินฟราเรดออกมา เพื่อสแกน สามร้อยหกสิบ องศาทั่วทั้งห้อง ไม่เว้นแม้แต่มุมใดมุมหนึ่ง เขาสังเกตเห็นได้อย่างรวดเร็วว่าปากกาบนโต๊ะถูกแตะต้อง แน่นอน เมื่อเขาเปิดดูปากกาอย่างละเอียด ข้างในมีอุปกรณ์ดักฟังขนาดจิ๋ว และสิ่งนี้ทำให้สายลับชาวเกาหลีชองมินผู้ซึ่งปลอมตัวอยู่ในเกาหลีเหนือมาสามปีรู้ตัวว่าตัวตนของเขาถูกผู้นำระดับสูงของเกาหลีเหนือสงสัย ดังนั้นเขาจึงต้องหาวิธีอื่น เพื่อให้ได้ความไว้วางใจจากผู้นำเกาหลีเหนือกลับคืนมา และขโมยแผนการเคลื่อนไหวอาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมดของเกาหลีเหนือ ดังนั้นจองมินจึงใช้เวลา ห้า ปีในการเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของเขา ไม่เพียงแต่เขาจะเมาทุกวัน แต่เขายังขอยืมเงินจากเพื่อนร่วมงานเก่าอย่างต่อเนื่อง เพื่อเอาไปเล่นการพนัน ทีละน้อย จองมินสูญเสียความน่าเชื่อถือไปหมดแล้วต่อหน้าทุกคน แม้แต่สายลับเกาหลีเหนือที่คอยติดตามเขาอย่างลับๆ ก็ยังละเลยการระแวดระวัง เมื่อเห็นว่าโอกาสมาถึงแล้ว เจ้าหน้าที่ระดับสูงของเกาหลีใต้จึงแอบมอบเงิน ห้าร้อย ล้านวอนให้จองมิน โดยขอให้เขาแสร้งทำเป็นคนที่มีหนี้สินจำนวนมหาศาล พ่อค้าชาวเกาหลีเหนือผู้ล้มละลายที่หลบหนีออกนอกประเทศกำลังติดต่อนายปาร์ค เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงการค้าต่างประเทศเกาหลีเหนือที่อยู่ในปักกิ่งเพื่อค้าขายวัตถุโบราณ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีเหนือและใต้ตึงเครียดมาโดยตลอด ถ้าผมไปพบเขาโดยตรง เขาจะต้องสงสัยผมแน่ๆ ดังนั้นผมต้องหาวิธี เพื่อให้นายปาร์คติดต่อผมมาเอง จองมินเริ่มต้น พูดภาษาเกาหลีได้คล่องทุกวัน แฝงตัวอยู่ตามท้องถนนในปักกิ่ง เพื่อให้ลูกน้องของท่านประธานปาร์ครู้ว่า มีคนเกาหลีทำธุรกิจอยู่ในปักกิ่ง จากนั้นจองมินก็ใช้เบาะแสที่ได้รับจากเบื้องบน มีรายงานว่ารังของนายพักที่ปักกิ่งซึ่งลักลอบค้าวัตถุโบราณทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุโบราณของเกาหลีเหนือถูกจับได้คาหนังคาเขา และเมื่อนายพักรู้ว่าค่าไถ่ตัวอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ เขาก็โกรธมาก เพราะเงินที่พวกเขาได้จากการลักลอบค้าวัตถุโบราณ บ้าเอ้ยรวมกันได้แค่แสนเดียว ในตอนนั้นเอง คุณป้าก็นึกขึ้นได้ว่าลูกน้องของเขา เห็นพ่อค้าชาวเกาหลีบนถนนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ดังนั้นหลังจากครุ่นคิดอย่างหนัก เขาก็โทรหาจองมิน จองมินมองโทรศัพท์ของยูยูที่วางอยู่บนโต๊ะ แล้วกลืนน้ำลายด้วยความตึงเครียด เพราะเขารู้ที่แฝงตัวอยู่ในปักกิ่งสามเดือน ก็เพื่อรอคอยช่วงเวลานี้ ฮัลโหล คุณจองมิน ผมรัฐมนตรีป้าครับ กระทรวงพาณิชย์ ผมอยากนัดคุณมาคุยเรื่องธุรกิจครับ แบบนั้นแหละ ในที่สุดจองมินก็ได้พบกับเป้าหมายของภารกิจในครั้งนี้คุณปาร์ค และเขาก็เป็นคนเดียวในตอนนี้ ที่สามารถพาผมไปหาคิมจองอิลได้ ใครจะไปคิดว่าในระหว่างการเจรจาความร่วมมือ หัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยของเกาหลีเหนือ จะยังคงสงสัยในตัวตนของจองมินอยู่ แถมยังเยาะเย้ยผมต่อหน้าอีก มันเป็นพวกสิบแปดมงกุฎแม่ไม่สั่งสอน พอคุณดันได้ยินเข้า ก็แกล้งทำเป็นโกรธ แล้วก็ด่าหัวหน้ารปภชุดใหญ่ เก่งนักหรือ เลิกอวดเบ่งสักที อย่าลืมว่าพวกนายยัง หวังว่าฉันจะยอมควักเงินช่วยคนงั้นหรือ เห็นท่าทางก้าวร้าวของจองมินแบบนั้น หัวหน้ารปภก็ชักปืนออกมาทันที แต่จองมินก็ไม่กลัวเลย ลุกขึ้นยืนพูดสวนไปตรงๆ อ้าวเฮ้ย ใจเย็นๆ เก่งจริงก็ยิงเลยสิ ฉันอยากจะดูหน่อย ว่านายจะเก่งกาจแค่ไหน แค่นั้นแหละ จองมินได้สร้างความแค้นไว้กับหัวหน้ารปภ แต่นิสัยใจร้อนโกรธง่ายของพ่อค้า กลับได้รับความไว้วางใจจากคุณป้าอย่างเต็มที่ ดังนั้นคุณป้าจึงมอบให้จองมิน เป็นแหล่งจัดหาสินค้าที่มั่นคงและยั่งยืน โดยใช้ความร่วมมือทางการค้าเป็นเงื่อนไข จองมินได้รับเงินจากประชาชน เป็นจำนวนเงิน สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ สำหรับเป็นค่าประกันตัวผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดี ตั้งแต่นั้นมา ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับท่านปาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จองมินฉวยโอกาสนี้ จึงได้เสนอต่อท่านปารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของเกาหลีเหนือ ว่าเขาต้องการถ่ายทำโฆษณาในเกาหลีเหนือ เพราะแบบนั้นไม่เพียงแต่จะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ร่วมกัน แต่ยังสามารถเผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีของเกาหลี ไปสู่ทั่วโลกได้อีกด้วย คุณปาร์คฟังแล้วรู้สึกว่า วิธีนี้ใช้ได้ ถ้าทำได้ดี อาจจะสามารถเปิดห่วงโซ่อุตสาหกรรมใหม่ เพื่อยกระดับเศรษฐกิจของเกาหลีเหนือ แต่ไม่มีใครรู้ว่า ชินดันสายลับคนหนึ่ง ต้องการใช้โอกาสนี้แทรกซึมเข้าไปในเกาหลีเหนือ เพื่อขโมยข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับกิจกรรมอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ คุณปาร์คไม่สามารถตัดสินใจได้เพียงลำพัง ต้องได้รับการอนุมัติจากท่านผู้นำก่อน ดังนั้นเขาจึงบินกลับเกาหลีเหนือในคืนนั้นเลย เพื่อรายงานเรื่องนี้โดยตรงกับท่านผู้นำ เป็นแบบนี้แหละ จองมินรอมาเกินครึ่งปี ในที่สุดก็ได้รับโทรศัพท์จากคุณปาร์ค คุณจองมินครับ นี่คือเปียงยาง โอ้ท่านรัฐมนตรีปาร์ค ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ คุณต้องไปเปียงยาง อะไรนะครับไปเปียงยางเหรอครับ ท่านผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ ท่านนายพลคิมจองอิน ต้องการพบคุณด้วยตัวเอง เมื่อเผชิญกับคำเชิญที่ไม่คาดคิดนี้ จองมินก็ตัวหดลงทันที เพราะเขาไม่รู้ว่าครั้งนี้ไปเกาหลีเหนือ สุดท้ายแล้วจะเกิดอะไรขึ้น แต่เพื่อทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากเบื้องบนให้สำเร็จ จองมินจึงจำใจต้องกัดฟันบินไปยังเปียงยาง ใครจะไปคิดว่าพอก้าวออกจากห้องโดยสาร เขาก็เห็นหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยของเกาหลีเหนือ คนที่เขาเคยมีเรื่องบาดหมางด้วย กำลังนำฝูงชนจำนวนมากมารับเขา อย่างไรก็ตามหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยไม่ได้ทำให้จองมินลำบาก แต่ใช้ข้ออ้างเรื่องการเข้าพบผู้นำประเทศ ว่าจำเป็นต้องตรวจสุขภาพ เพื่อพาเขาไปโรงพยาบาล แต่ที่จริงแล้ว พยาบาลได้ฉีดยาให้เขาพูดความจริง ไม่นานจองมินก็ร้องออกมา แล้วก็หมดสติไป เมื่อฉันตื่นขึ้นมา ก็พบว่าตัวเองไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ถูกมัดไว้บนเรือ ข้างหูยังมีเสียง บันทึกเสียงหัวหน้าหน่วยคุ้มกันกำลังสอบสวนผม บอกตำแหน่งที่แท้จริงของนายในเกาหลีใต้มาซะ หน่วย เอ ยี่สิบสาม กองร้อยข่าวกรองกองทัพเกาหลีใต้ ทำไมนายถึงมาที่พยองยาง ผมได้รับคำสั่งจากเบื้องบน แล้วเบื้องบนของนายคือใคร บอกชื่อมันมา เมื่อได้ยินดังนั้น จองมินคิดว่าตอนที่เขาหมดสติ เขาได้สารภาพทุกอย่างไปหมดแล้ว ดังนั้นเขาจึงค่อยๆ ดึงปากกาที่ซ่อนไว้ในแขนเสื้อออกมา เตรียมจัดการพวกมัน ใครจะไปคิดว่าตอนที่หัวหน้าองครักษ์ชักปืนออกมากำลังจะเหนี่ยวไก เขากลับลดปืนลงกระทันหัน แล้วหยิบเครื่องบันทึกเสียงขึ้นมา กดปุ่มเล่น เรียนท่านผู้บังคับบัญชา ผมเป็นนักธุรกิจนี่ครับ หลังจากฟังไฟล์บันทึกเสียงจบ ชองมินก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก หลังจากนั้นเขาถูกพาตัวไปยังเกาะร้างแห่งหนึ่ง และได้พบกับคุณป้าที่ไม่ได้เจอกันมานาน ในตอนนั้นชองมินยังไม่รู้เลยว่า เขาใกล้จะกลายเป็นบุคคลเพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์ ที่จะได้เป็นสายลับเกาหลีใต้ที่ได้รับการเข้าพบโดยผู้นำเกาหลีเหนือ เมื่อได้พบกับท่านนายพล อย่ามองตาเขาตรงๆ สายตาต้องไม่สูงกว่ากระดุมเม็ดที่สองของเขา กระดุมเม็ดที่สอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าขัดจังหวะเขา ต้องจำสิ่งเหล่านี้ให้ได้ ได้ จองมินค่อยๆยื่นให้ท่านผู้นำ เล่าถึงประโยชน์ที่จะได้จากการถ่ายโฆษณา กลัวว่าจะพูดอะไรผิด ทำให้ความพยายามที่ผ่านมาของผมต้องสูญเปล่า แต่ไม่ว่าท่านผู้นำยังสูบบุหรี่ไม่ทันหมดมวน ก็รีบตกลงกับแผนของเจิ้งหมินทันที โดยไม่ทันได้รู้เลยว่า จุดประสงค์ที่แท้จริงของเขาคืออะไร ใช้การถ่ายทำโฆษณาบังหน้า รอจังหวะที่จะสืบความเคลื่อนไหวเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ และเมื่อจองมินเห็นข้อตกลงในสัญญาที่ระบุว่า ยกเว้นบริเวณยองบอยอน สามารถถ่ายทำได้ทุกที่ในเกาหลีเหนือ เขาก็เข้าใจได้ทันทีว่า อาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ ต้องถูกซ่อนไว้ที่ยองบอนแน่ๆ ดังนั้นจองมินจึงรีบกลับประเทศ เพื่อรายงานข่าวกรองให้กับผู้บังคับบัญชา แต่เขากลับพบว่าผู้บังคับบัญชาไม่ได้สนใจ ความเคลื่อนไหวของอาวุธนิวเคลียร์เลย ในทางกลับกันพวกเขากลับมอบหมายงาน ให้เขาไปส่งจดหมายลับให้กับคุณปาร์ค แต่ไม่คาดคิดว่า หลังจากที่คุณปาร์คอ่านจดหมายลับจบ เขาก็ได้เชิญหัวหน้าของจองมิน มาที่เกาหลีเหนือ เรื่องนี้ทำให้จองมินรู้ว่า หัวหน้าของเขาดูเหมือนกำลังวางแผน เรื่องลับลมคมในบางอย่างกับคุณปาร์ค ดังนั้นเขาจึงฉวยโอกาสตอนไม่มีใครเห็น วางเครื่องดักฟัง ยัดมันไว้ในช่องโซฟาของคุณปาร์ค เสร็จงานแล้ว รีบกลับไปที่บ้านเล็กๆของฉัน แอบฟังบทสนทนาของพวกเขา และเนื้อหาของบทสนทนา คือการให้เกาหลีเหนือโจมตีประเทศของฉัน ปรากฏว่าสิบวันหลังจากนี้ คือวันเลือกตั้งประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ถึงแม้ว่าตอนนี้คิมแดจุงจะมีคะแนนเสียงนำในการเลือกตั้ง เค บี ห้า และได้ประกาศว่าหากเขาได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีเขาจะปรองดองกับเกาหลีเหนือ เค ห้า แต่เขาก็มีนโยบายที่จะยุบหน่วยข่าวกรองแห่งชาติเกาหลีใต้ ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้คิมแดจุงได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดี แดฮุงจึงต้องการร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเกาหลีเหนือ วางแผนลับสำหรับสงครามเกาหลีขนาดย่อม ปลุกกระแสความเกลียดชังเกาหลีเหนือในหมู่ประชาชนชาวเกาหลีใต้ แบบนั้นคิมแดจุงก็จะแพ้การเลือกตั้ง หน่วยข่าวกรองเกาหลีใต้ก็ไม่ต้องกังวล ว่าจะถูกยุบ และเพื่อแสดงความจริงใจของผม แดฮุนได้เขียนเช็ค มูลค่า สี่ล้านดอลลาร์สหรัฐ ใช้เพื่อชดเชยความเสียหายของอาวุธของเกาหลีเหนือ ใครจะไปคิดว่าเมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของเกาหลีเหนือ คุณปาร์คได้ฟังแผนของแดฮุน ก็ปฏิเสธทันที เพราะเขาต้องการแค่ ให้ประชาชนชาวเกาหลีเหนือร่ำรวยขึ้น ส่วนเรื่องอื่นๆ เขาไม่สนใจ ใครจะไปคิดว่า หัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยเกาหลีเหนือที่ดุดัน กลับส่งเช็คใบนั้น ไปที่สำนักงานผู้นำโดยตรง และผู้นำก็ตกลงตามข้อเรียกร้องของแดฮุน เมื่อได้ยินดังนั้น จองมินก็โกรธจนแทบบ้า อะไรกันเนี่ย เอาชีวิตประชาชนของสองประเทศมาล้อเล่นงั้นหรือ เพราะฉะนั้นเขาจึงรีบไปหาไต้หุ่น บอกว่าเขาต้องการออกจากองค์กรสายลับที่ถูกผลประโยชน์บังตาแห่งนี้ หลังจากนั้นเขาก็ไปหาเหล่าพรรคผู้ซึ่งต่อต้านสงครามเช่นกัน ตั้งใจว่าจะร่วมมือกันหยุดยั้งแผนการของไต้หุ่น หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ร่วมมือกัน ถึงทำเนียบนายกรัฐมนตรีแล้ว ขอร้องให้นายกยกเลิกคำสั่งโจมตีเกาหลีใต้แต่พวกเขายังพูดไม่จบหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัย ซึ่งไม่ลงรอยกับคุณป้าและคุณจองมินก็ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างกระทันหันรายงานครับท่านนายพลคนทั้งสองนี้ถูกพวกนายทุน ไอ้ทรยศที่ถูกสะกดจิต ฉันเสนอให้ลงโทษมันด้วยการใช้แรงงานหนัก เห็นหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยเอาแต่คุยโม้โอ้อวดผู้บังคับบัญชาก็ไม่ปราณีเปิดโปงมันทันทีจากเช็คสี่ล้านเหรียญสหรัฐของเกาหลีใต้ นายหมายความว่ามีคนสมรู้ร่วมคิดกับคนเกาหลีใต้ ล้อฉันเล่นหรือเปล่า เจ้าเด็กนี่มันแน่จริงๆเล่นลูกไม้ตื้นๆกล้าดียังไงมาหลอกฉัน ผลที่ได้ก็ไม่ต้องพูดถึงหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยและลูกน้องของเขาถูกเนรเทศไปขุดแร่ที่ชายแดนอย่างไรก็ตามเมื่อไต้หุ่นรู้ว่าผู้นำเกาหลีเหนือได้ยกเลิกหลังจากได้รับคำสั่งโจมตีเกาหลีใต้ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟแล้วเปิดเผยตัวตนสายลับของจองมินผ่านทางหนังสือพิมพ์พอปาร์คได้รับข่าวก็รีบไปจับจองมินทันทีแต่เขาก็นึกถึงความทรงจำตอนที่ทั้งสองเคยร่วมงานกันสุดท้ายก็ใจอ่อนเห็นเพียงคุณปาร์ครีบหยิบหนังสือเดินทางที่มีลายเซ็นของผู้นำประเทศส่งให้จองมินบอกให้เขารีบออกจากเกาหลีเหนือแต่ท่านรัฐมนตรีล่ะครับ อย่าห่วงผมเลย ผมคลุกคลีอยู่ในวงการราชการมานานหลายปี มากพอที่จะป้องกันตัวเองได้งั้นก็ชินดันได้หนีไปปักกิ่งและผ่านทาง connection เก่าๆเขาได้กลายเป็นนักธุรกิจจริงๆและยังคงทำธุรกิจที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้แต่สามปีผ่านไปเขายังไม่ได้เจอกับคุณปาร์คเลยสักครั้งจนกระทั่งถึงงานแถลงข่าวเปิดตัวโฆษณาความร่วมมือระหว่างซูเปอร์สตาร์เกาหลีใต้ อีโฮรีและซูเปอร์สตาร์เกาหลีเหนือโช มยองเอจองมินถึงได้เจอ ใบหน้าที่คุ้นเคยนั้นอีกครั้ง เป็นแบบนั้นทั้งสองคนน้ำตาคลอมองกันและกันจากระยะไกลพวกเขาไม่พูดอะไรเลย